ช้างศึก ยู สิบเจ็ด เปิดหัวสวยชนะเติร์กเมนิสถานไป สองประตูต่อศูนย์ นัดแรกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ติดตามได้ที่ฟุตบอลนิวฟุตบอลนิวสวัสดีครับ เราจะพาไปดูฟอร์มการแข่งขันทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเรากันนะครับ เปิดหัวนัดแรกด้วยความดีใจกันทั่วหน้านะครับสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทย ซึ่งในวันนี้นะครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับยิงเติร์กเมนิสถานไป สองประตูต่อศูนย์นะครับและสุดท้ายนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้นะครับ ซึ่งฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยของเรานะครับในมุมมองของผมนะครับเล่นได้ดีนะครับการบุกการรับสามารถทำได้ดี และเป็นการเก็บสามแต้มที่สำคัญได้สำเร็จนะครับเพราะในกลุ่มของทีมชาติไทยเรานะครับจะมีการตัดผลการแข่งขันทีมบ๊วยออกนะครับในกรณีที่ต้องไปวัดกันลำดับที่สองที่ดีที่สุดนะครับที่จะผ่านเข้ารอบซึ่งมีทั้งหมด ห้า ทีมนะครับของทั้งหมด สิบ กลุ่ม ซึ่งในกลุ่มของเรานะครับแข่งครบทุกทีมนะครับโดยมีทีมชาติอินเดียนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวที่สามารถเอาชนะทีมชาติบรูไนไปถึง สิบสาม ประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ทีมชาติไทยอยู่ในลำดับที่สองนะครับซึ่งเกมนี้จะเด็ดมีลาภหวังสองกองหน้าเป็นจอมพลหอมบุญมานะครับและศิวกรพลสันโดยมีชัยวัฒน์เงินมาและปรเมศละอองดีนะครับคอยสนับสนุนและเราลองไปดูนะครับว่า สิบเอ็ด รายชื่อตัวจริงของทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเราวันนี้มีใครกันบ้างนะครับมากันที่คนแรกนะครับเป็นสุปกรณ์พูนผลภูริพันธ์โพทองภูรินัทภูลกำลังสุภวิทย์ผสมและมีดนุพลบุปผานะครับเป็นกัปตันทีมจอมพลหอมบุญมาชัยวัฒน์เงินมาปรเมศละอองดีสรกิจแก้วศรีศิวกรพลสันและคนสุดท้ายนะครับคณพจน์อินทสิงห์เริ่มเกมมานะครับเป็นทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เล่นได้เหนือกว่าและเกือบมาได้ประตูนะครับออกนำนาทีที่ ยี่สิบสี่ จากฟรีคิกจอมพลหอมบุญมาได้วิ่งมายิงตามน้ำแต่บอลไปชนคานนะครับหลังจากนั้นไทยยังสร้างโอกาสได้อย่างต่อเนื่องแต่ยังเจาะไม่เข้านะครับจบครึ่งแรกสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและพอเดินทางมาถึงนะครับครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับเติร์กเมนิสถานเหลือผู้เล่น สิบ คนนะครับหลังคาไมลัสบาบาเยฟนะครับกัปตันทีมมาโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับไทยที่ตัวผู้เล่นมากกว่ามาได้ประตูออกนำจากจังหวะที่พีรดาล่าสวัสดิ์นะครับได้ยิงจังหวะแรกไปติดบล็อกมาเข้าทางปรเมศละอองดีนะครับซ้ำเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยนะครับนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นนะครับไทยยังครองบอลบุกได้มากกว่าและนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะครับดนุพลบุปผาแทงให้ทางศิวกรพลสันนะครับแผ่เข้าไปให้ทีมชาติไทยนะครับนำห่างเป็น สองประตูต่อศูนย์นะครับช่วงเวลาที่เหลือนะครับไม่มีประตูเพิ่มจบเกมนะครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เอาชนะเติร์กเมนิสถานไป สองประตูต่อศูนย์นะครับและนัดถัดไปนะครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับจะลงสนามพบกับบรูไนนะครับที่สนามชลบุรีสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีถ่ายทอดทาง เอ เอส พี นะครับ เวลา ยี่สิบ นาฬิกา และนี่ก็เป็นผลงานของทัพฟุตบอลไทย ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับ และท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ได้รับชมการถ่ายทอดสดคงจะเห็นฟอร์มการเล่นของทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเรากันนะครับ ว่ามีความมุ่งมั่นและการเข้าอกเข้าใจกันในการเล่นฟุตบอลนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่สนุกและเล่นได้ดีนะครับ เป็นเกมรับที่เหนียวแน่น และเกมบุกที่หลากหลายนะครับ มีทั้งบอลสั้น บอลยาว และสามารถจบสกอร์ได้นะครับ จึงทำให้ทีมชาติไทยนะครับ เก็บชัยชนะในนัดแรกได้สำเร็จนะครับ และอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็คอยเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับ เก็บชัยชนะในนัดที่สองนะครับ ที่จะพบกับบรูไน อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับ เก็บชัยชนะทุกนัดนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าเป็นที่หนึ่งในสาย และผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ทีมชาติไทยของเรานะครับ หากถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ